ไอ้หนุ่มชุดฟ้ากลับมาแล้วนี่ไงปั๊บวิ่งมาแบบนี้เรียบร้อยเหลืออะไรล่ะครับเชี่ยระยะจูบแบบเร็วมากอ่ะ มาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ โอ้โห snipe โอ้โห sniper เกินไปแล้วเฮ้ยไม่ร่วง110 damage อันนี้ไงโดนไปอีกโอ้โห ช็อตดีมาก
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เฮ้ยเปิดตัวมาก็เท่เหมือนเดิมเลย โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X2 เอ้ยเป็นยังไงกันบ้างครับเปิดตัวมาหาพี่ไม่เจอใช่ไหมเพราะว่าวันนี้ <laughs> พี่ก็เพิ่งหาน้องคนหนึ่งเจอเหมือนกันมันหายไปนานหายไปติดเกาะหายไปเที่ยวทะเลหายไปพักใจพักใหญ่เลยแหละมันเพิ่งกลับมาแบบจริงๆจังๆตอนเนี้ยพี่ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยไม่ลืมมันพี่ก็เห็นแล้วว่าแบบเอ้ยมันกลับมาแล้วเราก็มายินดีต้อนรับมันกันหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับน้องๆหนูๆทุกคนน้องๆเคยรู้จักคนนี้หรือเปล่าที่ชื่อว่าอะไรนะโบอะไรนะโบเจนเฮ้ยไม่ใช่โบเพนเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่โบเง่นเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่โบเคนเฮ้ยถูกแล้วโบรเคนเฮ้ยพวกเองเคยได้ยินชื่อนี้กันหรือเปล่าแต่ก่อนเขาเป็นเหมือนตำนานเลยนะ 1.5 ล้าน subscriber อยู่ดีๆก็ได้หายตัวไปจากวงการฝีไฝตอนแรกไปติดเกมอื่นเฉยๆตอนหลังติดสาวดิครับรออะไรล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยว่าหลังจากที่เขาคิดว่าจะกลับมา Free Fire เต็มตัวเนี่ยน้องๆเนี่ยทุกคนน่ะยังสนับสนุนช่องนี้กันอยู่หรือเปล่าแล้วใครที่เห็นไอ้ช่องนี้มันเป็นไอดอลอ่ะคอมเมนต์บอกให้พี่หน่อยคอมเมนต์ให้แบบเจ้าของช่องมันเห็นหน่อยว่าแบบคนรอคอยก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยจะไปแบบเสียเวลากับอันยาสิ่งอื่นมันไม่ได้นะครับน้องๆหนูๆทุกคนใช่ไหมเปล่าโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูบุกถล่มช่อง Broken กันดีกว่าครับว่ามันจะตึงเปี้ยขนาดไหนไปพร้อมกันเลยนะโอเคนะไปพร้อมกันแต่ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับน้องๆโอเคไปดูคลิปกันเลย let's go
เฮ้ยพักเข้าสู่ช่วงโฆษณาแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งกดข้ามไปไหนนะครับน้องๆบอกเลยว่าวันนี้พี่มีเกมที่โคตรสนุกมาแนะนำเล่นโคตรเพลินเฮ้ยอยากรู้กันแล้วหรือยังงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างทุกคนบอกเลยว่าเกมมันภาพโคตรสวยแล้วมันก็โคตรน่าเล่นเหมือนกับพี่ย้อนยุคไปอยู่ในยุคสามก๊กแล้วแบบถือทวนถือง้าวอะไรแบบเนี้ยแต่วันนี้ไม่มีให้ถือขอถือไม้ขนไก่แทนก่อนละกันโอ้ เกินไป โอเคนะครับโอเคครับทุกคนบอกเลยว่าวันนี้พี่จะพาทุกคนมาตีเมืองสร้างเมืองบอกเลยมันสนุกมากเกมนี้แล้วเรายังสามารถเป็นเจ้าของตัวละครในตำนานได้มาดูตรงนี้เลยทุกคนขุนพลของพี่ครับ เฮ้ยพี่มีเทพเจ้ากวนอูเป็นลูกน้องอะครับเกินไปหรือเปล่าทุกคนดูครับดูฉากดูภาพดูภาพดูภาพ เชดโคตรสวยดูดูดูข้างหลังเป็นลมเปลี่ยนเป็นฝนเน่เปลี่ยนเป็นหิมะเอ้ยภาพสวยเกินกวนอูของพี่ ในเมื่อเรามีขุนพลที่แบบโหดเหี้ยมขนาดนี้เพราะฉะนั้นมันต้องมีการต่อสู้ถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระบบเกมนี้มันน่าเล่นขนาดไหนนะทุกคนกดเข้ามาในเมืองอย่างนี้ครับทุกคนเราจะสามารถจัดทัพการต่อสู้ได้ด้วยนี่ทัพของพี่เองแล้วก็มีการสร้างเมืองด้วยนะครับตรงนี้พี่ก็อัพแบบลงทำนาลงตัดไม้อะไรเงี้ยเราก็กดอัปเกรดตรงนี้ไปนี่อัปเกรดเลเวล4เพื่อสร้างงานสร้างเงินนะครับทุกคนในเมื่อเรามีกองทัพเราก็ต้องมีการต่อสู้เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูการต่อสู้กันดีกว่าตรงนี้คือเมืองของพี่นะครับตอนนี้พี่ได้ทำการยึดบริเวณรอบๆเมืองของพี่ไปแล้วเห็นป่ะตรงที่มันเป็นกลมๆหกเหลี่ยมตรงนี้ข้างๆกันพี่จะแผ่อาณาจักรของพี่ออกไปเรื่อยๆโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการบุกยึดนะครับผมพื้นที่เอ้ยตรงนี้พี่ต้องการเนี่ยไอ้ท่อนไม้เยอะๆเนี่ยบุกยึดเอาเล่าเปียวแล้วกันพี่ส่งเล่าเปียวไปเลยมาดูทุกคนกองทัพเล่าเปียวของพี่แฮะดูดิเฮ้ยกองทัพใหญ่ด้วยสองฝั่งนี่มาแล้วเล่าเปียวของพี่ยุทธการฟันดากเอ้ยโอ้โหเฮ้ย โดน skill พายุหมุนโดน skill พายุหมุนน้องรัก เอาดิโอ้โหดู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 ลูกธนูสายฟ้าลูกธนูไฟ โอ้โหมันทั้งโอ้โหโอ้ยตัวนี้ตัวเวทดูดิดูดิดูแต่ว่าพี่ลุมมันอยู่นะพี่ลุมเซิร์งมันอยู่ แม่ทัพพี่ลุมเซิร์งมันนี่โดนพายุหมุนไปดิมาดิไปเอามันไปเอามันในตัวเนี้ย มาดิครับก็มาดิวูบวูบดูลูกธนูพี่ครับพี่จะเอาตรงนี้ ก็มาดิน้อง นี่เป็นไงโดนพายุหมุนพี่ล่วงม้าไปดินี่ล่วงม้าไปดิล่วงม้าไปดิ ชนะบอกแล้วพวกพี่มันตึง เป็นยังไง <laughs> แล้วพื้นที่ก็ตกกลายเป็นของพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครลับๆก็ตรงนี้เลยกดรับสมัครล่างขวามันมีให้สุ่มตัวละครด้วยนะทุกคนกดสุ่มหนึ่งครั้งโชว์ไป เฮ้ย ตึงเกิน เฮ้ยน้องๆเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่ายอดคนต้องลิโป้ถ้ายอดม้าต้องเซ็กเทาเฮ้ยม้าเซ็กเทารู้จักเป้าม้าของลิโป้บอกเลยว่าเป็นม้าในตำนานที่วิ่งเร็วมากเร็วกว่ารถไฟฟ้าชิงงานเซ็นเฮ้ย warp เอาเลยดีกว่าไหมอย่างนั้นน่ะโอ้ โหบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีมากและน่าสนใจมากๆนะทุกคนนะอย่าลืมไปดาวน์โหลดมาเล่นกันด้วยนะครับ Epic War Thrones นะครับบอกเลยว่าสนุกมากฝากไว้ด้วยอีกเกมนึงเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่านะครับ Let's go
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้าช่องโบเคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆหนูๆไอ้หนุ่มชุดฟ้ามันได้กลับมาคืนสู่วงการถ้าใครได้ติดตามก็จะสังเกตเห็นได้ว่าช่องโบเคนเนี่ยมันก็จะมีลงแบบปัดๆแบบ 3-4 นาทีอะไรแบบนี้มี 5 นาทีเยอะๆหน่อยแต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวล่าสุด 2 วันที่ผ่านมาลง 8 นาทีใครที่ทำ YouTube เนี่ยจะรู้นะครับว่าการลงคลิป 8 นาทีนั้นหมายความว่าคุณกำลังจริงจังกับการทำคลิป YouTube เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะรู้ว่ามันจริงจังได้ขนาดไหนไอ้8 นาทีเนี่ยมันเป็นช็อตที่คัดสรรมาอย่างดิบดีหรือว่ามันเป็นช็อตที่แบบบื้อๆไม่ได้นะครับน้องๆแล้วอีกอย่างอะไรพี่แบบเอ้ยพี่ไปเห็นคำว่าเพลินๆชิวๆ X2 เฮ้ยพี่ชอบคำนี้ครับคลิปก่อนนั้นก็ Inspiration Are you okay X2 เฮ้ยมันเหมือนเรียกพี่อ่ะมันเหมือนเรียกพี่เลยอะครับน้องๆไม่ไหวแล้วไม่ดูไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูฝีมือโบเคนกันดีกว่ามาเดี๋ยวเราเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่า Let's go มาเฮ้ยใส่เป็นไอ้หนุ่มชุดส้มว่ะแต่ว่าหัวฟ้านี่คือเอกลักษณ์เขาเลยนี่ลากเลงยิงหัวปั๊บสองหัว ลากสามหัว เอกลักษณ์เขาเลยครับสะบัดอุ้ย5 ตัว
เอาละเอาละเอาละ
เฮ้ยเสียงอินดาฟครับ
เฮ้ยที่หัว
เกินไปหรือเปล่า พี่บอกเลยนะว่าจริงๆเนี่ยโบเคนน่ะเป็นอีกคนที่ฝีมือโคตรดีมันไม่น่าหายไปจากวงการสักพักใหญ่ๆเลย พี่จำได้มันมีคลิปหนึ่งช่วงที่แบบกำลังบูมมากมันเล่นแบบโคตรเร็วโคตรผิวโคตรสวยมากๆช็อตเวอร์มาก อย่าบอกว่าโดนนะ เบมอ๋อโดนนี่โดนหลังคาเฮ้ย M79 ลากหัวหรือเปล่า โอ้โหสวยมาก โหเรียบร้อยหัวแตก motherfucker step นี้พี่อยากทำให้ช่ำได้มากเลยแต่พี่ไม่ช่ำเลยอ่ะทุกคนไอ้แบบเนี้ยเล็งแล้วลากขึ้นหัว พี่ไปฝึกมาแล้วนะไม่ใช่ไม่ฝึก โอ้โหอย่างจวด เฮ้ยมันไม่ใช่ช็อตแบบพองงงแงงๆแล้วเนี่ยนี่มันคือมันช็อตดีเลยนะทุกคนนะ
โอ้ยสามหัว
เฮ้ยสามหัวครับ โบเคนมีการตะโกนเรียกโบเคนแล้ว เคน เคนน้องรัก
คือตายครับ
เรียบร้อย ของแท้ โอ้โห โอ้โหยเฮ้ยโหฟาร์มานี่เกินไปว่ะ
หัวแกง
เล่นสวยจริง อันนี้คือช็อตดีเลยนะทุกคนเท่าที่พี่ดูนี่คือไม่ได้ช็อตส่งเดชช็อตมั่วซั่วช็อตแบบเล่นงองแงงเหมือนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับ เต้นรอแล้วบ้าเข้าให้231 damage หุ้ย ไอ้หนุ่มชุดแดงว่าไงโอ้โหแดงเถือก โอ้โหจังหวะกระโดดลูดด้วย เกิน โอ้โห สุดจัด motherfucker ปั๊บ ด้านหลังมา โหเล่นเร็วมาก ไอหัวฟ้านี่กลายเป็นแบบกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้วนะคือแบบไม่มีใครไปยึดอุ้ย เชี่ยระยะจูบแบบเร็วมากอ่ะ แล้วเขาวิ่งแบบสะบัดจุกด้วยนะ โอ้โหเรียบร้อย Woodpecker motherfucker ไปเลย ดูจุกจุกจุกนี่อ่ะ หัวแตกไปกระบาลแยกไปแล้วหนึ่ง ไอ้หนุ่มชุดฟ้ากลับมาแล้วนี่ไงปั๊บวิ่งมาแบบนี้เรียบร้อยเหลืออะไรล่ะครับ นี่ไงนี่ไงโบ๊ะ สวยๆหลอมๆ
อย่าเถียงนะ
เสียงในนี่ปะ ในนี่ซีเล็กใช่ไหม โอ้โหเรียบร้อยโวเคนบอกว่าได้เลยเดี๋ยวจัดให้เก็บหมด เนี่ยพี่ลากระยะไกลแบบนี้ไม่ได้เลยพี่ต้องไปฝึกเพิ่มแล้ว ทำได้ไงวะ นี่อ่ะ โอ้โห กูต้องทำได้กูต้องทำได้กูต้องทำได้อันนี้คือช็อตดีเลยนะเขาจะกลับมาจริงจังปะเนี่ย2 วันเดี๋ยวรอดูนะครับว่าคลิปต่อไปจะกี่วันทุกคนว่าอีกกี่วันเขาจะลงคลิปต่อไปตอนนี้2 วันแล้วพี่มองว่าถ้าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งไม่เกินอีก5 วันอ่ะแล้วเขาลงอีกคลิปนึงแสดงว่าเขากลับมาทำจริงจังละ แล้วคนดู ทั้งหลายแหล่ยังแบบ support กันอยู่หรือเปล่า inspiration ของใครเขาบอกคอมเมนต์บอกกันด้วย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไงฟัน โอ้โหระยะจูบแล้วงัดขึ้นอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนี่โดดโอ้ยโดดรุ่นหัวด้วยจุ๊บ มันขยับก่อนพอดีไง เฮ้ยโดด แบบไม่ต้อง scope นี่ไงเอาอีกแล้ว โอ้โห red dot พี่เคยลองแล้วนะ red dot อันเนี้ยพี่ก็พอทำได้แต่แม่งยากมาก ยังไงอ่ะเย้ยทำไงวะ โอ้ คุมเมาส์ได้โคตรสุดเลยอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย บอกเลยไม่เหลือ ถือว่าเป็นคลิปที่ทำออกมาได้ดีมากหมายถึงว่าแบบหลังจากที่หายไปนานอ่ะหลังจากที่หายไปนานแล้วกลับมาทำอ่ะพี่มองว่าเป็นไม่ใช่ช็อตเหลือไม่ใช่ช็อตแบบง้องแง้งอ่ะถือว่าอันนี้คือดี มีแต่ช็อตดีๆทั้งนั้นปั๊บระยะจูบ ไม่มีหนึ่งหัวตัด ปั๊บสองหัวเห็นไหม เฮ้ยนี่โอ้โหระยะจูบอีกแล้ว ระยะจูบบางทีมันก็ทำเหมือนเงี้ย มาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ โอ้โห เอ้าเมื่อกี้โดนไม่ล้มเหรอ โคตรชอบเลยสับแล้วยิงสับแล้วยิงเงี้ย แวบเดียวเท่านั้น แวบเดียวเท่านั้น พี่ก็สุดลากหัวไปเลยตัวสุดท้ายอุ้ยสองแล้ว มีอีกโดดโอ้โหเล่นอย่างเร็ว3 ลุม 1ก็ไม่หวั่นบัฟ ตัวบน บนป้อมด้วยโอ้โห ปั๊บหนึ่งหัว ปั๊บสองหัว อีกหัวหนึ่งมันไม่ยอม ถ้ามันยอมลุกขึ้นมาก็คือหมดป้อมโอ้โหเมื่อกี้วางเป้าสวยมากเลยว่ะ โอ้โห snipe โอ้โห sniper เกินไปแล้ว พี่ต้องทำให้ช่ำให้ได้ เล็งดึงหัวเล็งดึงหัวเบิ้ม โดดยางมันโดดยางขึ้นมาเมื่อกี้ หนึ่งหัวละ โอ้โหเรียบร้อยโดดโคตรสวย
แต่ถ้าจะไล่กันแล้วแต่
เห็นเฉยโอ้โหสะบัดด้วย เชี่ยโคตรตึงเลย ไม่ล่วง180โอ้โคตรใจเลย ต้องจิตใจต้องทำด้วยอะไรวะทุกคนแบบเขาโดดชาร์จแล้วแบบต้องเต้นก่อนเนี่ยเต้นให้เตะก้านคอเสร็จก่อนแล้วค่อยยิง โอ้โห นี่ไงกระบาลแยกโดดจ้ำมาตรงนี้ เข้าโคโน่แล้วยัดกระบาลไป เชี่ยกางเกงแดงมันเท่ว่ะพี่ยังไม่ได้เลยกางเกงแดงเนี่ยโอ้มันแพงเกินพี่ไม่มีตังค์ครับน้อง แดงทุกเม็ด เฮ้ยไม่ร่วง110 damage อันนี้ไงโดนไปอีกโอ้โห
เคนน่าจะนอนตอน
ช็อตดีมาก
ที่รับน่าจะประมาณ 4-5 โมงเคนจะง่วงละ ถ้าพอเบอร์นะตอนเนี้ย เคนน่าจะนอนเสร็จไปตื่น อีกทีน่าจะประมาณ
ฮึบฮึบฮึบ
3
โอ้โหเล็งลากหัว โอ้ จะมาต่อยเกาะแตกแถวนี้ไม่ได้นะน้องแลกหมัดเอาแลกหมัดมาดิแออีเอกูว่าแล้วปิดท้ายอะไรก็ต้องมีอะไรให้กูดูตลอดเลยเอามีตีศอกสับศอกกันเข้าไปจังหวะนี้หมัดขวาหมัดเคลี้ยงควายต่อยเข้าไป อะไรของเขา โอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปของ Broken บอกเลยว่าช็อตที่หามาถือว่าทำได้ดีมากเลยนะมากอยู่นะนี่ขนาดเพิ่งกลับมายังไม่รวมว่าแบบถ้ากลับมานานแล้วจะเป็นประมาณไหนสำหรับอันนี้เป็นการกลับมาที่แบบถือว่าทำได้ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนนะใครที่ยังติดตามแล้วก็ยังชอบในตัว Broken สามารถกดติดตามช่อง Broken FF ได้นะครับทุกคนนะสำหรับใครชอบคลิป reaction แบบนี้อยากให้พี่ไปดูใครอีกหรือว่ามีช่องไหนที่มันเวอร์อยากให้พี่แบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยเกินไปนี่มันพระเจ้าองค์ใหม่ก็คอมเมนต์บอกพี่เดี๋ยวพี่ไปดูให้นะครับน้องๆหนูๆทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจในการกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งของแก้วให้พี่ด้วยนะครับผมเจอกันต่อไปคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ